นะคะ S/A นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมของเรานั่นเองนะคะ ให้ดูที่ค่า HG นะคะ จะเป็นค่าระยะจากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมค่ะ ก็จะอยู่ที่ 3 เมตร 32 เซนกับอีก 6 มิลนะสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดได้นะคะ หน่วยการวัดนะคะ จะมีทั้งหมด 3 หน่วยนะคะ จะมีเป็นเมตรนะคะ เป็นฟุตนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานปุ่มวัดระยะค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202 มือ 2 ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าปุ่มวัดระยะมีการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ถ้ากดแล้วนะคะ เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานปุ่มวัดระยะนะคะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอก็จะปรากฏแบบนี้นะคะ ที่ F2 นะคะจะเป็นการเลือกโหมดการยิงนะคะ F1 นะคะก็จะเป็นการยิงแบบ Fine Mode นะคะ ก็คือยิงแบบละเอียดนั่นเองค่ะ ที่ F2 นะคะ ยิงแบบ tracking ค่ะ ยิงแบบต่อเนื่องนะคะ ที่ F3 นะคะก็จะเป็นการยิงแบบหยาบค่ะ ค่าต่อมาที่ F3 นะคะ S/A นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมของเรานั่นเองนะคะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าหน้าเป้าปริซึมของเราอยู่ offset ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็น offset 0 ก็ให้ใส่ตรงนี้เป็น 0 นะคะ ถ้าเป็น offset 30 ก็ให้ใส่เป็นลบ30 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงกับแผ่นชีตนะคะ ก็ให้ใส่เป็น 0 ค่ะ จากนั้นนะคะก็กด enter ที่ F4 ค่ะ แล้วก็กด ESC ออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการยิงระยะกันค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ แล้วจากนั้นนะคะให้กด Mask ที่ F1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะทำการยิงระยะออกมาให้เราแบบนี้นะคะ ค่าระยะนะคะให้ดูที่ค่า HD นะคะ จะเป็นค่าระยะจากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมค่ะ ก็จะอยู่ที่ 3 เมตร 32 เซนกับอีก 6 มิลนะคะ หากเรานะคะจะดูค่าอื่นๆนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะ HR ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวราบนะคะ ส่วนค่า V ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวดิ่งค่ะ SD ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่า slope ค่ะ ก็จะอยู่ที่3เมตร32เซนกับอีก7มิลค่ะ ค่าสำหรับในปุ่มวัดระยะนะคะ จะมีหน้าทั้งหมด 2 หน้านะคะ เรากดเปลี่ยนหน้าเพจไปยังหน้า 2 ได้นะคะ กดที่ F4 ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้า 2 นะคะ ชุดคำสั่งที่ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง offset ค่ะ ก็จะเป็นโปรแกรมการใช้งาน angle offset dist offset pan offset นะคะ แล้วก็จะเป็น column offset ค่ะสำหรับโปรแกรม offset ต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อมาค่ะที่ F2 SO นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Stake Out ค่ะ ที่ F3 นะคะ อันนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดได้นะคะ หน่วยการวัดนะคะ จะมีทั้งหมด 3 หน่วยนะคะ จะมีเป็นเมตรนะคะ เป็นฟุตนะคะ แล้วก็เป็นนิ้วค่ะ เราสามารถกดเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ ค่าหน่วยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ค่ะแล้วถ้าหากเราต้องการออกจากหน้าจอการวัดระยะนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่ม ANG ค่ะ ก็จะกลับมาหน้าหลักแบบนี้นะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานนะคะ ปุ่มวัดระยะในเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 202 มือ 2 ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรีอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ